พี่น้อง เก็บต่อจ้ะ ยายอิ๋วเห็นอันนี้ สกาไว้ก็ตะกาวิ่งหนีนี่ โอ้ย แตกฮะ อย่าเล็กน้อยแตกมันทิ่มเลย ไม่ต้องมา
เขี่ยจนเห็ดแตก
โอ้ย แตกว่าละยาย ไม่ต้องมา ไม่ต้องมา นี่แหละ
เปิดเนาะ บ่เห็นเนาะ
เจ๊อิ๋วใส่น้ำหอมด้วยนี่
บ่ ช่างหัวหรือเปล่า
นี่เหนื่อยกันนี่ก็จะเป็นลมนะ เคยมีไหมก็เป็นกลิ่นตัวก็จะเหม็นก็จะปวดหัวนี่นะ หอมกลิ่นหอมหอมปวดหัว
นู่น นู่นข้างบนอีก
แค่ดอกเดียวนี่นี่
นู่น
นู่นนะนู่น
นู่น
เห็ดปวกเห็ดโคนฝรั่งพี่น้อง งาม งามเนาะ เราไม่เอามันอีก มันบานนะ ขัดเอาแต่จะนักจะเดินไม่ไหวแล้ว โอ้ นี่ดอกน้อยอีก โอ้ย บานจ้ะ กำลังจะบาน แต่งามดี นี่จ้ะ โอ้ย นี่เน่า ได้ดอกเดียว จ้ะ เห็ดปวกฝรั่ง สามดอกนี่เนาะ งามๆเลย สามดอกงามๆ ดอกน้อย ระวังตะทากนี่แหละ
ไอ้เต็มอยู่นั่นทาก
ไหน
นี่
รับตาตะเก็บ
Ja, jeg måste.
พี่น้อง
Ja.
Vil du skifte?
Sitte eller skifte?
Skifte kun vel.
Ja, hjelper ikke.
เดี๋ยวนี้ไม่เอาจ้ะ ไปทางตรอยก็เขี่ย มาที่เหนือตาจ้ะพี่น้อง จ้ะ มันตรอยก็เขี่ยมองที่ย่าดาวเห็นไว้น่ะ ก็ดึงเราดึงอะเนาะ แต่เสียดายก็เขี่ยคักโพด แหวกแตกคักโพด ทำปลาแตกคัก เห็ดหมูที่ขึ้นทีหลังกันแล้วจะขึ้นไม่ได้ นี่เป็นไงล่ะพี่น้อง ย่าดาวนั่งทับแตกหมดเลย ว่าแต่เขา
คือว่าบ่ได้ไปแย่ง
<laughs> สุกเห็ด ก็เก็บ ก็ยายอิ๋วจะมาแย่ง แกทุบทิ้งเลย แกไม่ทันยายอิ๋ว ทุบขยำ เอเตะเหยียบแตกเลย ก็ไม่โอซิเตอร์เวนเตอร์ คุณปู่ก็นักเห็ดจ้ะ
อันนี้อันใหญ่
Men det er skog i liten skog, eller hva?
เห็ดปวก คนนักก็นัก คนเก็บก็เก็บ ไม่เอา จะเห็ดมันปูไปนี่ ไปนั่น จ้ะ เหลือตาเขามองที่เราเห็นไว้ มาไม่ถึง เราก็ได้นี่จ้ะเธอเขามาไม่ถึง เขาดึงเราดึงแต่ก็เราก็ไปก่อนได้แล้วอุ้มไม่ถึงเลยเรา ก็ไปก่อนได้จ้ะ แตก แล้วก็เหยียบ แตกตุกยาแตกเลย ที่จ้ะ ดูเห็ดถ่านสองดอกกันจ้ะ แตกคักไหม เราก็เอามันปูไปหมดแล้วตรงนั้นเหลือตรงนี้เหลือตาเขาเราไม่ใช่เหลือตาเราก็เอาไปแล้ว เขาทำให้แตกไว้ อันนี้ก็เห็ด มันปูเห็ดปวก เห็ดมันปูก็เริ่มหลายจ้ะเห็ดปวกโคนเห็ดโคนฝรั่งกับเทศครัวแล้วเริ่มมากมากเอาไม่ไหวกันละคัด เอาใครอยากกินยังไงก็คัดเอา แต่เห็ดมันปูนี่ยัง อะไรก็ไม่พอกัน แต่เห็ดปวกนี่ เริ่มที่เทครัวเท่าอีกสักอาทิตย์นึงก็ ไม่ได้กินแหละ หวานหมดเพราะว่าคนกันนี้ก็กินเห็ดดอกตูมด้วยจ้ะ โอ้แตกหมดเอาไม่ได้ เห็ดมันปูจ้ะ เราเหยียบ โอ้ยที่ดินอร่อยเลย เสียดาย ไม่เอาก็ได้ มันก็เหยียบไปหมดเลย แตก งาม เห็ดปวกเห็ดโคนฝรั่ง มีแต่เห็ดปวกเห็ดโคนไปนู่น เดี๋ยวเอาคันแต่มันปูจักดอกก่อน ดูก็ทาง ขึ้นตุปุตุปิเลยไหมนั่ง จ้ะ ไม่ได้ตัดขาเลยนี่ ใส่ไปรุ่น ขึ้นตุปุตุปิไหมอีกแล้ว นี่อยู่เก็บอยู่ตรง
ขาบวม
ฮะ คานเก็บ คานเก็บเห็ด เห็ดปวกเห็ดโคน ก็
มันเหนียว
ใครเห็นก็เก็บเอาใหม่ก็เก็บอีก เป็นอยู่ดอกเดียวงามๆ มีลูกเลย เห็ดปวกเห็ดโคนเด้อพี่น้อง เห็ดปวกเห็ดโคนฝรั่งจ้ะ อันนี้อาจจะเน่าได้นี่ เน่าวะนี่ เน่า เน่า จ้ะ เห็ด คุณปู่เราไปเก็บเห็ด เห็ดไอ้นี่ เห็ดหน้าแลนะงัว คุณปู่เราไปเก็บเห็ดจ้ะ รอยคนเต็มเลย อือฮะ Forsiktig. อือฮะ จ้ะ คุณปู่เปิดให้ เก็บ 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 ค่ำละ เก็บอันนี้ก็จิกลับแล้วจ้ะ ถึงป่านนี้เลย ป่านนี้ก็จิกลับบ้านแล้ว นี่มาเป็นหมู่ยายอิ๋ว ยายอิ๋วจะได้เห็ดถ่าน โอ้ย แตก นี่ไปจ้ะ อันนี้มันน้อย อุ้ย แมงวันกัด แมงหวี่แมงวัน ปิดเอาไว้ มีแต่รอยคนมาเอาจ้ะ เห็ดแตกอยู่นี่ มีแต่รอยคนดอก เห็ดไม่ค่อยมาก มีแต่รอยคน จ้ะ โอ้ย เหยียบเลย ดอกเห็ดน้อยๆ ดอกกระตอก โอ้ ขายาวดี ยายเดินมาตั้งนานนี่มันขึ้นฟังกันเห็ดมันปูหลายดอกที่ได้ยาย
ไหน
มาตั้งนั้นมานี่เลยนี่
ไม่มานี่
เอามันมาตั้งนี้ลำไปไม่ได้ สงสารหลังยายเก็บมา ยายอยู่เก็บฝังมุนยายดาวไปไม่ไหว
อุ้ยอันนี้หัวแตก
เออ เก็บมาก่อนเราไม่ได้ถ่าย เห็นมันนั่นกันเลย ยายดาวข้ามไปไม่ได้ปวดอิ๋วหลายแล้ว พายายอิ๋วเก็บเห็ดทันนี่ก็จะกลับบ้านแล้วจ้ะ โอเคละ เห็ดมันปู
โอเค
สองดอกสามดอก
นี่เป็นนั่น
นี่จ้ะคุณปู่นั่งเฝ้าให้ โอ้ยขึ้นโมขึ้นยากเด้อพี่น้องเด้อ ขึ้นโมชันๆใครได้กลับบ้านอ่ะจ้ะรอดูเฮ็ดฐานจะได้เฮ็ดฐานให้ยายอิ๋วไม่รู้นี่เมื่อกี้ก็ได้ไม่ทำคลิปดอก ได้อยู่ สองดอกจ้ะเฮ็ดฐาน แต่ยาดาวไม่ได้ทำคลิป เฮ็ดฐาน ปีนเขา แต่ด้านข้าง แตกไปเนาะอีแตกแล้ววะนี่ ฐานเฮ็ดฐานให้ยายอิ๋ว แตก แตกมีหมดดอก ยายอิ๋วตัดทิ้งเองเถอะอีกดอกนึงจ้ะ ฐานที่อะไรไม่โอ้เถาว้ายยาย เถาเนาะ นี่
เดี๋ยว
เถามะ
เน่าดิ
เน่าแล้วเอามาดอกนี่ในตะกร้าน้องหุ่นอีกกระถางอีกดอกหนึ่งอุ้ยหอมหอม เอาดอกหุ่นกระถางหัน
ไหน
นั่นเนาะกระหนูกระตาหนูนี่ เมื่อกี้มีทิ้งไปแล้วดอกนึง อ่ะนี่ได้ไหม เอาดอกนี้ไปก่อนนี่
เอาเลย
นี่ขาหนูแตกออกทอง เฮ้ยแต่พูดนั่นใช่ไหมแผล อุ้ย ทิ้ง
ไม่ทิ้งดอก มันกิน บ้าน
อ่ะ มันทากมีแต่นั่น
ไหน
เอาเฮ็ดเอาก่อนน้องโยนขึ้นจีตกที่ลม
ไหนท่า
นี่นั่นแหละมาเนี่ยฮะ น้องจีฉันมีอยู่ โอ้งามเนาะ งามไหม
คิดว่า
ก็ทางเดินเลยเน่า ไม่เอาไม่เอาทิ้ง อันนี้คือดอกนึงจะเฮ็ดผึ่งหวานทำเท่าแล้วแมวนี่ เฮ็ดผึ่งหวานจ้ะเท่าเท่าเท่า อุ้ย จะเฮ็ดทันอีกดอกนึงโอ้โห ดอกใหญ่คักเท่าละ อุ๊บ โอ้แตก ยายเอาแม่ดอกนี่ นี่ นี่เน่ามันไม่ แค่เอาดอกมันมีดีอยู่ เอาปะ เริ่มนะ นี่แต่แผลอยู่ เอาปะ
ตัว
จะเห็ดมันปูจ้ะ
จะมาหาเก็บ
เห็ดมันปู เห็ดมันปู จ้ะ สามดอก อยู่กระถางนี่แหละ สามดอก สามดอก มันปู รา มีรา ต้องระวังจ้ะ กลัวมันขึ้นรา อยู่ใต้ร่มหลายก็ขึ้นรา เก็บถ่านให้หมู่กันก่อนจ้ะ ถ่านนี่ถ่าน อุ้ย หนักคักเลยนะ คัดเอาจักนิดจักหน่อย ไม่เอาได้ มันอ่อนจ้ะ มันอ่อน ขึ้นรา เอาได้ไหมเนาะ ขึ้นราไหม ไปให้หมู่กันเลือกเอา เห็ดปวก เห็ดปวก เวลา เอาแต่ดอกงามๆ นี่จ้ะ นี่จะอิ๋วเรียกหา โอ้ย ฟังแล้วจ้ะ มันชัน กลับกล้องไม่ได้ นี่ นี่ น้องนี่ น้องนี่ เฮ็ดถ่านอยู่กับน้องนี่ เดี๋ยวอิ๋วเก็บตังเงินจ้ะพี่น้อง โอ้ ลืมดูส่องกล้องอยู่เจ้าของไป ลืมดูเห็ด ไปดูจ้ะ อิ๋วแล้วก็แล้ว โอ้ หมู่กันยังเห็ดอีกเด้นี่ ตายนี่ ขึ้นไปนู่นจ้ะ แม้ว่าตรงนี้เขาไม่มากวนนะยายเนาะ เขาไม่มากวนตรงนี้ดีเนาะ โอ้ย นี่เห็ดถ่านกับน้องนี่ โอ้ย เก็บมาให้เลย เห็ดไข่นั่นเนาะ
วิ่งงักกันเนาะ
นั่งตั้งกระเต็ดมา เก็บตั้งกันมาคือ น้องอวยตั้งนี้
มีคนที่จะไปขยะเดี๋ยว
ไม่ยากหรอกขยะน่ะมันเป็นขยะใบไม้ไม่ใช่ขยะดิน มันแห้งแล้วก็หลุดออกง่ายกัน
นี่
จะอิวเห็นไว้นี่
นี่ดอกอยู่ใต้ยา เขาเก็บเขาเด้อ นั่นๆตรงมือนั่น
มือก็เห็นอยู่มือจะเก็บตรงมือนี่แหละ
นั่น
ว้าย เด็กเลยขาจัก
ขาใหญ่กินนั่นทางเบิด
ทางเบิดนี่เนาะมันอยู่ลึกเนาะใครไปเห็นมัน ลึกไหล
นั่งทับ
แตก
นี่มันต้องลาบดอก
ตรงนี้มันได้อยู่ ตรงนี้ได้ตรงนั้นไม่ได้แล้วมันติดไอ้นั่น ติดไอ้ต้นไอ้โบ๊ะงัดในลืบ
ข้างล่างเดินไปแล้วนี่
คุณปู่นะ
ข้างล่างนู่นน่ะ
ยังไหนน่ะล่างไหน
แกเดิน
ตรงนี้เดินได้แค่ตรงนี้ ตัววนเลาะนี่ใช่ไม่ลงไปตินกลัวขึ้นมาไม่ไหวเรียกเดินที่บ่งเคยเก็บเอา เดินไม่ไหวแล้ว
ถึงต้องเฮ็ดอันนั้นยัง
เฮ็ดทานนะเฮ็ดทานก็ถึงเลยเก็บมาเมื่อกี้เหรอ นี่จ้ะพี่น้อง เดี๋ยวอยู่เห็นมาจ้ะ มานี่ อึ๊บนั่งเก็บ
ตะกร้าน่ะนะ
กาก็เก็บไปนี่แหละ ขึ้นลาไหม ไม่ขึ้น ต้องดูขาก่อน
จ้ะ
ตั้งแต่หนูเก็บที่ว่าเจอฝรั่งได้นี่ขึ้นลานี่แมวย่าดาวเก็บที่ว่าเจอฝรั่งเงยหน้าขึ้นตกกระจาย ตั้งแต่ปีมาละ จีก็มายืนเฉยนะ อยู่คนเดียวก็ผีเนาะ ไม่ผีก็คนยืนนั่นน่ะ ขึ้นลาหลาย ขึ้นลาก็มี เฮ็ดเถา เฮ็ดขึ้นตั้งก่อนฝนก่อนนั่นแหละ <laughs> จ้ะพี่น้องมานี่จ้ะ นี่มานี่ นี่ นี่จ้ะ ไปนู่นเปิดไป กำลังขึ้นจ้ะเฮ็ด เฮ็ดกำลังขึ้น เฮ็ดกำลังขึ้นเฮ็ดกำลังขึ้น พี่น้องเอ้ย ไปแหวกเลยจ้ะเพราะว่าเฮ็ดกำลังขึ้น จะมีแหวกมากแตก เฮ็ดกำลังขึ้นแตกวัดที่หลังก็ไม่ได้ แมงบีแมงวัน โอ้ยหักขา เสียงอุ้ยอุ้ยอยู่นี่จะอิ๋ว โอ้ย อุ้ย แมง นี่จ้ะ เก็บไปเก็บมาได้เรื่อยๆ เลยมาถ่ายอยู่ก่อน แบกไปยิ่งจะได้ แต่ไม่อยากแบกมันมากนะ ยิ่งแบกยิ่งจะเห็น เลิกว่าไม่ถ่าย นี่เดินขามาแล้วนี่ ยังมาเห็นอีกนี่ แตก โอ้ พี่น้อง เต็มเลย เต็มบ้านเต็มเมืองเลย ไม่เอาละ หนักแล้ว พี่น้อง หลายคัก แล้วก็บาน บานเพิ่น แล้วคุณปู่ดุอีก คุณปู่ดุเด้ โอ้ย แตก จ้า คุยกันยายไป พอละ พี่น้อง คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้เลยจ้ะ นี่ตะกร้าเห็ดมันปู ตะกร้าเห็ดปวก เห็ดโคนฝรั่ง ตะกร้าเห็ดมันปูนั่นคุณปู่ถือไปแล้ว ออกก่อนไปแล้วจ้ะ เจอกันใหม่ด้วยจ้ะ สวัสดีจ้า รีบ